และก็นักแสดงจากภาพยนตร์เรื่องนี้กันนะครับ ขอเสียงปรบมือให้กับผู้กำกับของเรานะครับ คุณชาลิตไกรเลิศมงคลครับ และท่านต่อมานะครับ คุณชิตพลเรืองกันครับ ขอเรียนเชิญทั้งสองท่านก่อนเลยนะครับ ขอเสียงปรบมือด้วยครับ สวัสดีครับ แล้วก็ต้องขอเชิญนะครับ ทีมนักแสดงของเรานะครับ คุณกอล์ฟ พิชญะนิธิไพศาลกุลครับ พี่กอล์ฟของเรานั่นเองเชิญเลยพี่กอล์ฟ เอาละครับ ดูจากตัวอย่างภาพยนตร์นะฮะเชื่อว่าหลายๆคนคงอยากจะทราบข้อมูลคอนเซปต์และก็ความน่าสนใจของภาพยนตร์เรื่องนี้ ไปที่ทางฝั่งผู้กำกับของเราก่อนเลยดีกว่า คอนเซปต์ของภาพยนตร์เรื่องนี้ครับเป็นยังไงให้พี่ๆเล่าให้ฟังนิดนึงครับ เชิญครับ
ครับ คอนเซปต์ของภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับ Leio ไลโอโคตรแย้ยักษ์ ก็ตามชื่อเลยครับ แย้เนี่ยมันเป็นสัตว์ที่คนไทยรู้จักกันอยู่แล้ว
คุ้นเคยดีอยู่แล้วนะพี่เนาะ
คุ้นเคยกันดีอยู่แล้ว
ครับ
เราก็เลยรู้สึกว่าจับ สิ่งที่เราคุ้นเคยเนี่ยแหละมาดีไซน์มาใส่ ความน่ากลัวความแบบ ตื่นเต้น
ครับ
ให้กับหนังสัตว์ประหลาดเรื่องนี้เพื่อที่
คือเอาจริงๆเห็นตัวมันจริงๆมันน่ากลัวอยู่แล้วนะ ยิ่งพอขยายให้มันใหญ่มันยิ่งดูแบบอำนาจการทำลายล้างมันดูสูงขึ้นนะพี่เนาะ
ใช่ครับแต่บางทีจะมีคนบูลลี่ว่าอุ๊ย เดี๋ยวจับกินมั่งอะไรมั่ง
อ๋อจะไปยากเนี้ยฮะ
ใช่ แต่จริงๆแล้วอยากให้ไปติดตามว่าจริงๆแล้วมัน
ครับ
แอบโหดและดุและเถื่อน
นี่ไง
ประมาณนี้ครับ
ครับผมเดี๋ยวต้องไปลองดูนะครับว่าตัวไลโอนี้จะแสบขนาดไหน มาพูดถึงนักแสดงเราบ้างดีกว่านะครับก๊อฟครับ รับบทเป็นใคร character ยังไงดูแล้วเมื่อกี้เนี่ยโอ้โห ดูแล้วการถ่ายทำไม่มีในร่มเลยนะครับ
อยู่แต่แดดครับผม
<laughs> อยู่ในแดดล้วนๆยังไงแล้ว
ครับ
character ของเราเป็นยังไงก๊อฟเล่าให้ฟังหน่อย
เล่นเป็นก้าวครับก็จะเป็นเหมือนกับว่านักร้องเนี่ยเหมือนตัวเองเลย
ครับ ครับผม เล่นเหมือนเป็นตัวเองนิดนึง
แต่ว่าเล่นเป็นแบบนักร้องแบบฮิปฮอปนิดนึงซึ่งก็จะอาจจะไม่ตัวเองมากขนาดนั้นจะมี
ก็ได้อยู่เราก็มีความเป็นฮิปฮอปอยู่
ฮิปฮอปแบบแรปอะไรเงี้ยครับจริงๆจะมีเพลงประกอบด้วยที่แบบแรปแบบโหดๆเลยอะไรเงี้ย
ครับ ครับ
เออก็ปกติจะร้องแบบส่วนมากจะร้องเพลงป๊อปอะเนาะก็จะแบบมีแหวกนิดนึงอะไรเงี้ยแล้วก็
ใช่ น่าสนใจ
เหมือนกับว่ามีปัญหาเรื่องการงานอะไรเงี้ยก็เลยทำให้เราต้องเหมือนกับไปยอมใจก็คือกลับบ้านไปบ้านเกิดอะไรเงี้ยที่มีคุณลุงอยู่ที่บ้านอะไรเงี้ยที่ดูแลเรามาตั้งแต่เด็กอะไรเงี้ยครับแล้วก็เลยมาเจอเหตุการณ์ที่แบบได้มาเจอแย้ยักษ์ตัวนี้ที่บ้านเกิด
ครับ ครับ ก็คือศิลปินฮิปฮอปกับบ้านเกิดไปเจอกับสัตว์ประหลาดอย่างนี้
ใช่ครับประมาณนี้
แล้วก็จะมีแก๊งมีนักแสดงที่น่าสนใจอีกหลายท่านเลยทีเดียว
ถ้าเขาเล่ามากกว่านี้อาจจะ
ไม่ได้นะคุณจะมาทำเป็นทอมฮอลแลนด์ไม่ได้นะฮะ
จบ จบแล้วฮะ
ไม่ได้คุณอย่ามา spoil ตอนจบไม่ได้นะฮะผู้กำกับดูแลเขานิดนึงนะฮะเมื่อกี้เขาบอกเขาจะ
ครับ
spoil ตอนจบนะครับ
ครับ
แล้วเรื่องนี้เนี่ยสำหรับกลุ่มคนดูเนี่ยเด็กๆดูได้ผู้ใหญ่ดูดีมันมีความน่าสนใจยังไงใครจะเป็นกลุ่มเป้าหมายของเรื่องนี้ครับพี่
ก็จริงๆดู ก็จริงๆดูได้ทุกวัยครับ
มันหนังครอบครัวด้วยเนาะใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ครับคือเป็นหนังที่ดูได้ทุกวัยครับก็เป็นหนังสัตว์ประหลาดเด็กๆก็ชอบดูคน ที่แบบ ตอน วัยรุ่นก็ดูได้ครับอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ เพราะว่าหนังแนวนี้จริงๆในบ้านเราเนี่ยมันน้อยมากนะพี่เนาะเราต้องร่วมกันแล้วก็ช่วยกันอุดหนุนนะผมว่ามันเป็นทางเลือกอีกหนึ่งทางที่ผมว่าน่าสนใจมากๆนะครับแล้ว
จริงๆแย้โหดมากเห็นหน้าตาน่ารักเงี้ย
มันโหดเมื่อกี้ตัวอย่างก็โหดเลย
เออในโปสเตอร์คือหน้าตาน่ารักเงี้ย
ใช่
ตาแป๊วตัวตาแป๊วแป๊วอะไรเงี้ย
จริงๆแต่ต้องไปดูในเรื่องใช่ไหม
ใช่ในเรื่องมีความโหดอยู่ครับ
คือผมมารู้จักก๊อฟอยู่แล้วก๊อฟอาจจะเป็นคนที่ชอบความเป็นสัตว์ประหลาดชอบอะไรเป็นยอดมนุษย์อะไรอย่างเงี้ย
ใช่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 แฟนตาซีอะไรเงี้ยครับ
แล้วตอนที่คุณรู้ว่าคุณได้มาร่วมในโปรเจกต์นี้คุณรู้สึกยังไงบ้าง
จริงๆตอนแรกพี่เต้ยติดต่อมาแล้วก็แบบว่าเหมือนกับว่า อยากมีโปรเจกต์นี้คือก๊อฟรู้จักกับพี่เต้ยแล้วก็แฟตแคทมาอยู่แล้วตั้งแต่แรกแล้วเคยทำซีรีส์ด้วยกัน
ครับครับ แฟนแคทก็คือเป็นบริษัททำ CG นี่แหละ
CG ทำ CG แล้วก็ทำซีรีส์ด้วยกันที่เขา
ครับ
produce ให้ GMM อะครับ
นี่เขาก็สาย CG อยู่แล้วไง
แล้วเราก็เลยพี่เต้ยชวนก็เลยแบบเฮ้ยมาเลยเพราะว่าแบบพอบอกเป็นสัตว์ประหลาด
อืม
อะไรเงี้ยแล้ว
สนุกอยู่แล้ว
รู้สึกว่าใช่สนุกอยู่แล้ว แล้วก็เหมือนเป็นคนไม่ค่อยได้อยู่กับโลกความเป็นจริงอยู่แล้วเท่าไหร่
เราชอบเรามีโลกสมมุติเยอะ
โลกสมมติเยอะอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยนี่เป็นโอกาสที่แบบว่าจะได้เล่นอะไรที่มันไม่ซ้ำซากแล้วมันไม่จำเจอะไรเงี้ยครับอืมใช่ก็เลย
ครับ เนอะเพราะว่าหนังวัยรุ่นหรือซีรีส์จริงๆกอล์ฟก็ผ่านมาหมดแล้วนะ
ใช่ใช่ใช่
หลายแนวแต่ว่าแนวนี้น่าจะเป็นครั้งแรกของกอล์ฟด้วย
ครั้งแรกก็รู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่แบบเหมือนมา เป็นส่วนหนึ่งในการยกระดับ
อืม ครับ
CG ของประเทศไทยแล้วก็เขาเรียกว่ามีการเขา มัน
เทคโนโลยีใหม่ๆมันเยอะนะตอนเนี้ย
เหมือน ทำอะไรที่เปิดตลาดให้คนอื่นที่แบบเหมือนทำอะไรเหมือนเดิมซ้ำซากให้รู้สึกว่าเฮ้ยพวกเราต้องมาทำอะไรที่มันใหม่ๆกันแล้วนะ
อืม ครับ
แบบเราต้อง push แบบเหมือนแบบที่ทำไมเวลาเกาหลีเขาทำอะไรใหม่ๆอยู่ตลอดเวลาแล้วทำไมเรารู้สึกว่าเฮ้ยเออเขาไม่จำเป็นต้องแบบมาซ้ำซากกับบทเดิมๆหรืออะไรเดิมๆที่มันซ้ำอะไรเงี้ย
อะไรแปลกใหม่บ้าง ก็จริง ครับ
แต่ว่ามาทำให้มันแบบใหม่ขึ้นอ่ะแล้วเราจะได้มีอะไรใหม่ๆมากเหมือนไปก้าวไปข้างหน้ามากกว่าเหยียบอยู่ที่เดิมเลยครับ
อืม เนอะ มันก็เป็นกำไรของคนดูเนาะ
ใช่ ต่อให้ผลลัพธ์มันจะออกมาดีหรือจะออกมาไม่ดีหรือจะออกมาเฉยๆหรือจะยังไงก็ตามเราคิดว่าเราทำให้ดีที่สุดเพื่อวงการภาพยนตร์บ้านเราจะได้เป็นอีกหนึ่งประเทศที่เหมือนแบบก้าวหน้าแบบไปอยู่แถวแถวหน้าของระดับโลกอะครับสากลเลยครับใช่ใช่
ครับ อืม อันนี้เห็นด้วยเลยครับ ก็ฟังดูทั้งนักแสดงแล้วก็ทีมผู้กำกับแล้วก็ทีมงานทุกคนตั้งใจกันเต็มที่อยู่แล้วนะครับแน่นอนว่าเราก็ต้องการการสนับสนุนจากกลุ่มคนดูนี่แหละคอหนังไทยทุกๆคนนี้ด้วยนะครับสุดท้ายแล้วอยากให้ทางฝั่งผู้กำกับได้ฝากภาพยนตร์เรื่องนี้กันหน่อยครับผม เชิญเลยครับ
ครับก็ ฝากภาพยนตร์ เรื่องไลโอโคตรแย้ยักษ์นะครับก็คือ เรา คุ้นเคยกับหนังสัตว์ประหลาดมานานใช่ไหมครับแต่ว่าส่วนใหญ่ก็จะมาจาก
ครับ
เกาหลีมั่ง
ครับ
หรือญี่ปุ่นมีก็อดซิลล่า
พี่เต้ผมขอถามนิดนึงได้ไหมในตอนแรกที่ทำเป็นโปรเจกต์เนี่ยนอกจากไอ้ตัวแย้เนี่ยพี่มีตัวอื่นไหมที่คิดว่าเอ้ยมันจะเอาตัวไหนมาชูดี
ครับ โอ้โหมี
พี่มีอะไรบ้างพอ
หลายสายพันธุ์เลยครับ
มีอะไรที่พอจะเล่าไหมมันนอกจากแย้พี่มองอะไรไว้บ้าง
จริงๆวัตถุดิบในประเทศไทยมีเอามา
ตัวแปลกๆเยอะเนาะใช่ไหมฮะ
สร้างสรรค์ เยอะเลยครับก็คือถ้าอันนี้ผลตอบรับดีก็คง
เดี๋ยวจะมีตัวต่อๆไป้
น องตัวอื่น
อ่ะถ้างั้นเดี๋ยวต้องรอ
น่าจะเกิด
บอกพี่เต้ยว่าแบบอะไรก็ตามที่พี่ทำแมงสาบเมื่อไหร่ผมขอเล่น
ชม เดี๋ยวแล้วคุณไม่กลัวเหรอแมงสาบอ่ะ
ผมคนเกลียดแมงสาบมาก
แล้วอ๋อแต่ว่ามันทีเนี้ยเล่นเหมือนเล่นเนียนเลยมัน
ใช่ใช่
inner มันดีเลยใช่ไหม
แมงสาบแมน
โอเคแล้วเอาเป็นโปรเจกต์ต่อไปแล้วกันพี่เต้ยขอโทษทีครับฝากต่อได้เลยครับพี่เต้ย
ครับ ครับ
ก็อย่างของต่างประเทศเราก็จะมีพวกไคจูหรืออะไรอย่างนี้ครับก็
ครับ ครับ
ตอนนี้ครับถึงเวลาของ เดบิวต์สัตว์ประหลาดไทยครับ แย้ยักษ์อันนี้ฝากติดตามชมนะครับ
ครับ ครับแล้ววันนี้นะครับจริงๆนักแสดงที่โบบอกว่ามาเป็นทีมแต่ว่าบนเวทีอาจจะเห็นคนเดียวเพราะว่าอีกหนึ่งคนเนี่ยเขาอยู่ต่างประเทศ
ครับ
นะครับนั่นก็คือน้องฟางนะครับธนันทรนีรสิงห์นะครับตอนนี้ติดภารกิจจริงๆแต่ว่าเธอก็ได้ฝากความรู้สึกนะครับมาถึงทุกๆคนที่เมเจอร์รัชโยธินแห่งนี้ด้วยนะครับขอเชิญน้องฟางเลยนะครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะ แล้วก็พี่ๆสื่อมวลชนทุกท่านค่ะ ฟาง ธนันต์ธรนะคะ เสียดายมากๆที่วันนี้ไปร่วมงานไม่ได้ เพราะว่าตอนนี้ฟางอยู่ที่ต่างประเทศกลับไปไม่ทันจริงๆ ก็ขอส่งเป็นวิดีโอนี้มาแทนนะคะ สำหรับค่ายเนรมิตหนังฟิล์มก็เป็นครั้งแรกเลยค่ะที่ได้ร่วมงานกันยินดีมากๆเลยนะคะ แล้วก็ดีใจมากๆที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของโปรเจกต์ที่ยิ่งใหญ่อย่างนี้ค่ะ ทำไมถึงรับเล่นเรื่อง Leio โคตรแย้ยักษ์ล่ะคะ จริงๆตอนที่ ทีมงานติดต่อมาแล้วฟังได้ฟังพล็อตเรื่องเนี่ยแล้วก็ได้ฟังไอเดียทั้งหมดฟังรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่มีความน่าสนใจมากๆเพราะในเมืองไทยมันยังไม่ค่อยมีหนังแนวนี้สักเท่าไหร่รวมถึงมันเป็นความท้าทายของตัวเองด้วยเพราะว่าจริงๆตัวฟาง ไม่เคยเล่นหรือว่าแสดงอะไรที่มีความแอคชั่นเยอะขนาดนี้มาก่อนแล้วก็มีการใช้ CG ตลอดทั้งเรื่องขนาดนี้ค่ะก็เป็นอีกหนึ่ง challenge ของตัวเองด้วยแต่ถ้าโปรเจกต์นี้มันออกมาสมบูรณ์ตามที่ทุกคนตั้งใจเอาไว้เนี่ยก็น่าจะเพิ่มความน่าตื่นตาตื่นใจแล้วก็ความน่าสนใจให้กับวงการภาพยนตร์ไทยได้ด้วยค่ะ สำหรับ Fat Cat Studio ฟางเองก็ได้เคยชมผลงานของทาง Fat Cat Studio มาอยู่บ้างนะคะพอได้มาร่วมงานกันก็เลยแบบรู้เลยว่าทีมมีความเป็นมืออาชีพมากๆคือการทำงานกับ CG มันจะมีความยากแล้วก็มีความซับซ้อนของมันอยู่เพราะว่าเราจะต้องแสดงแล้วก็ acting react กับสิ่งที่เรามองไม่เห็นทุกอย่างมันจะอยู่แบบในหัวของเราหมดเลยอย่างเงี้ยค่ะมันก็เลยทำให้มีความยากในเรื่องของการใช้จินตนาการแล้วเราก็ต้องทำการบ้านเยอะมากยิ่งถ้ามีผู้แสดงร่วมด้วยแล้วเนี่ยเลเวลของการจินตนาการของเราสองคนเนี่ยมันจะต้องใกล้เคียงกันซึ่งทาง Fat Cat Studio ก็ช่วยเราไว้ได้มากเลยค่ะมีการทำแอนิเมชัน 3D 2D ให้กับตัวเราแล้วก็ทีมงานที่ถ่ายทำเนี่ยได้เห็นภาพไปพร้อมๆกัน ช่วยในเรื่องของกับการถ่ายทำทำให้มันออกมาแบบราบรื่นมากขึ้น แล้วก็ดียิ่งขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ดีใจมากที่ได้มาร่วมงานกับคนที่มี passion ในการทำงานมากขนาดนี้ค่ะ ฟางก็ขอฝากไลโอไว้ด้วยแล้วกันนะคะ เป็นอีกหนึ่งในโปรเจกต์ของจักรวาลหนังสัตว์ประหลาดไทย อยากให้ทุกคนไปดูกัน ไปสนุกกัน ไปลุ้นกันว่าการตีความสัตว์ประหลาดสัญชาติไทยเนี่ยจะออกมาเป็นยังไง แล้วก็ CG ที่เราทำออกมาเนี่ยจะว้าวมากแค่ไหน ซึ่งฟางคิดว่ามันน่าจะต้องว้าวมากๆ น่าจะเซอร์ไพรส์ทุกคนมากๆ เพราะว่าทีมงานตั้งใจทุกขั้นทุกตอนจริงๆค่ะ ไม่อยากให้ทุกคนพลาดเลย อย่าลืมไปดูกันเยอะๆด้วยนะคะ 28 กรกฎาคมนี้ทุกโรงภาพยนตร์ค่ะ
ขอเสียงปรบมือด้วยนะครับ คือเมื่อกี้ ก๊อฟมากระซิบเลยบอกว่าก่อนที่จะเล่นแต่ละซีนเนี่ยพี่ๆทีมงานก็ทำเป็น 3D ให้ดูก่อนเลย ไม่งั้นเรานักแสดงก็จะนึกไม่ออกว่าจะมามุมไหนยังไงใช่ไหม
3D ตัวเทาๆให้เราเห็นว่าเราต้องวิ่งยังไงเป็นซีนเลยเหมือนในหนังเลยแต่แค่เหมือนเวลาเบื้องหลังเคยเห็นทางหนังมาเวลจะมีเบื้องหลังที่แบบว่า
มาเป็นโครงๆ เป็นจุดๆ green screen อะไรอย่างเงี้ย
บางซีนที่ไม่ได้ใช้แต่ว่ายังเป็น
ครับ
3D ที่ยังไม่ได้แบบ 100%นะแต่แบบเป็นโครงที่แบบใช่ให้เราได้ดูว่าเอ๊ะต้องวิ่งยังไงไปทางไหนสัตว์ประหลาดมาทางไหนอะไรเงี้ยครับใช่
ครับ ตัวประมาณนั้นแหละ โอ้ งานนี้ไม่ง่ายเลยเนาะ
ใช่ใช่
นะครับคือก๊อฟยังเข้าใจก๊อฟเป็นคนซนไปลุยป่าลุยดินลุยอะไรเงี้ยเขาชอบแต่น้องฟางหวานขนาดนี้
ใช่
ยังไงอ่ะ
กระโดดเสร็จปุ๊บอาจจะเขาไม่เคย action ขนาดนั้นมาก่อน
เขาไม่เคยเมื่อกี้เขาบอกเขาไม่เคย action เลย
แล้วเขาเลยบอก
อ๋อ
พลิกตัว
คือเบาะเนี่ยมีวาง safe ไว้
พลิกตัวไปแล้วหัวไปโขกกับหินที่ลงพื้นอะไรเงี้ยสงสารมากนั่งร้องไห้เลย
โอ้ ฟาง แต่นั่นคือสปิริตของนักแสดงจริงๆอ่ะ
ใช่ใช่ใช่
โอ้พี่เต้ยเอาเป็นว่าเรื่องนี้ต้องเป็นกำลังใจพี่เต้ยพูดถึงฟางนิดนึงเป็นไงฮะนักแสดงคนนี้
ครับ
โอ้อันนี้ก็เซอร์ไพรส์นะครับเพราะว่าเห็นหวานๆเงี้ย
ใช่
จริงๆแล้วขอเล่นเองไม่อยากใช้ stand-in
คืออันไหนเล่นเองได้เล่นเอง
บอกเลย ใช่
ทุกซีน
จะกระโดดลงหลุมเองอะไรเองแต่ว่า
ครับ
ต้องห้ามไว้เพราะเดี๋ยวมีหลายซีนใช่
เพราะว่ายังอีกหลายคิวนะต้อง safe ๆกันนิดนึงฟังดูแล้วน่าสนใจมากสำหรับภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับก็รอติดตามกันได้
ยังอีกหลายคิว
Leio โคตรแย้ยักษ์นะครับเดี๋ยวตอนนี้ให้นักแสดงและผู้กำกับถ่ายรูปรวมกันก่อนแล้วกันนะครับ